สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ช่องให้ความรู้กระบองเพชร by MM-CACTUS นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่โรงเรือนไม้กราฟจะพาทุกๆท่านครับ จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ไปชมต้น White Pink นะครับ White Pink คริสตาต้านะครับ ก่อนที่จะไปชม White Pink คริสตาต้าผมจะพาทุกท่านไปชม White Pink ตัวธรรมดาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปอธิบายกันว่าลักษณะเขาเป็นอย่างไรเนาะนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ต้น White Pink แล้วนะครับ นี่เรามาดูลักษณะโดยรวมกันก่อนเนาะต้นนี้จะเป็นชื่อว่า White Pink นะครับ White Pink หรือว่าขาวชมพูนั่นเองนะครับ จริงๆตัวเขาจะเป็นตัวสีเขียวเนาะถ้าเขาไม่ด่างนะครับ สังเกต พูนี้เนาะเขาจะเป็นเขียวๆลายตัวเขียวๆเลย แต่เมื่อเขาออกด่างเขาจะเป็นสีขาวนะครับ เมื่อโดนแดดมากๆจะเป็นสีชมพูนะครับ สังเกตตรงด่างเขานะครับนี่จะเป็น ขาวอมชมพูเขาก็เลยชื่อว่า White Pink นะครับ White Pink นะครับตอนนี้ แต่บาง เขาเรียกว่าอะไรบางภูมิภาคหรือว่าบางท่านนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ใช้ชื่อนี้เนาะตอนเนี้ยนะครับ บางท่านก็เรียกว่าชมพูนมอะไรประมาณนี้เนาะบางท่านก็เรียกว่านมชมพูตัวเนี้ยนะครับ นี่แต่ของผมเรียกว่า White Pink นะครับตอนนี้นะครับตอนนี้ White Pink เดี๋ยวเรามาดูนี่ลักษณะใกล้ๆกันนะครับ บั้งของเขาเขาเรียกว่าผูด่างของเขาเนี่ยผูด่างจะเป็นตัวสีขาวๆเนาะเมื่อโดนแดดมากๆนะครับ จะกลายเป็นสี อมชมพูขาวอมชมพูนะครับ ก็เลยเป็น White Pink นะครับนี่เราดูกำลังกระจายกระจายกำลังออกดอกด้วยนะครับ นี่ ลักษณะการให้หน่อของเขานี่นะครับ จะให้หน่อเป็นสีขาวเขียว อมชมพูนะครับนี่หน่อเล็กๆก็มีนะครับ นี่ครับหน่อ หน่อนี่ออกขาวเนาะเดี๋ยวกำลังออกเป็นสีชมพูเหมือนต้นแม่นะครับ ถ้าโดนแดดแรงๆเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้เนาะ อันนี้มีรอยเด็ดหน่อเพียบเลยนะครับ หน่อสวยเลยต้นนี้นะครับ แต่ถ้าหน่อเขียวๆเนี่ยอย่างหน่อเนี้ยผมก็จะเด็ดทิ้งเลยนะครับ เนี่ย ไม่เอานะครับ เด็ดทิ้งนะครับ เพื่อให้หน่อด่างๆได้โตเนาะ นี่ตอนนี้ก็คือ หน่อเขาก็เด็ดได้แล้วนะครับ เนี่ยอย่างหน่อเนี้ย เด็ดได้แล้วนะครับ ประมาณสองสามเซนสองเซนประมาณสองเซนผมก็เด็ดเลยเนาะหน่อเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆ เนี่ยขนาดหน่อประมาณเนี้ยเด็ดไปชำได้เลยนะครับ ไปชำถ่ายยาเร่งราก เดี๋ยวรากออกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันต่อนะครับ ต้นอื่นกันต่อ นี่ตอนนี้เรามาอยู่กับอีกต้นหนึ่งนะครับ White Pink เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็กำลังออกพูแทรกเยอะเลยนะครับ เหมือนเขากำลังจะกลายเป็นคิดหรือเปล่า ออกพูแทรกมาเยอะเลยหนึ่งพูสองพูตรงนี้จะกลายเป็นสามพูป่ะ กำลังออกนะครับกำลังออก อย่างต้นนี้มีหน่อเขียวๆเนี่ยอย่างภูเนี่ยไม่ด่างผมก็จะเอาออกเลยนะครับเนี่ย ส่วนภูนี้หน่อนี้ก็ไม่ด่างเหมือนกันแต่จริงๆภูเขาด่างเนาะแต่หน่อข้างล่างเขาไม่ด่าง เนี่ยก็จะเหลือไว้ประมาณนี้เนาะต้นต้นนี้หน่อยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะเหมือนเราเด็ดไปแล้วนะครับ นี่เราก็จะเก็บหน่อด่างๆครบๆไว้นะครับเดี๋ยวเขาก็โตประมาณสักสองเซนแล้วก็ค่อยเด็ดนะครับไปเอาไปชำได้เนาะ ออกรากง่ายเดี๋ยวมาสังเกตยอดต้นนี้นี่สังเกตด่างเขาจะแบบ กระจายเริ่มครบและมีภูนี้เนาะ ที่ออกภูแทรกมาใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเขียวเลยนะครับเป็นเขียว แต่ต้นนี้ก็โอเคแล้วด่างสวยแล้วนะครับต่อไปภูด่างๆนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ลูกเป็นหน่อด่างสวยนะครับแน่นอน ตอนนี้ก็มีสีชมพูเนาะขาวชมพูนี่มีสีชมพูด้วย นะครับ แต่ถ้าบางต้นเนาะ บางท่านเลี้ยงแบบไม่ค่อยได้แดดเท่าไหร่ก็จะเป็นแบบสีขาวนะครับสีขาวแต่ถ้าโดนแดดดีๆจะเป็นสีชมพูเป็นขาวชมพูนะครับตอนนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเรา ไปชมต้นที่เป็นคิดกันดีกว่าเนาะต้นที่เป็นคิดกันนะครับว่าจะสวยแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปชมกันเลย เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเรามาชมต้น White Pink กันเลยนะครับ White Pink คิด นี่นะครับเป็นคริสตาต้าสวยเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวลองมองไกลๆกันนี่นะครับมุมไกลๆเนาะ เขากำลังออกภูแทรกเพียบเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ ออกภูแทรกมาเพียบเลยมีหน่อด้วยหน่อดกๆแล้วลักษณะ ของเขาก็จะเป็นขาวเนาะเนี่ยขาวชมพูนะครับชมพูสวยเลยนะครับตอนนี้ สวยเลยแต่ไม่ได้ขายนะครับต้นนี้ไม่ได้ขายแล้วต้นที่เป็นคิดส่วนใหญ่ไม่ได้ขาย นะครับ นี่ต้นนี้ก็เป็นแม่พันธุ์นะครับแม่เมื่อกี้นะครับกล้องตัดไปนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อเนาะ นี่นะครับสีกำลังสวยเลยนะครับ White Pink ของเรา นี่เดี๋ยวเราพามาชมนี่ร่องรอย นี่คือร่องรอยมีรอยเหี่ยวบ้างเนาะเขาแก่แล้วนะครับ แก่แล้วก็เลยมีรอยเหี่ยวบ้างยับเยินบ้างนะครับผ่านกาลเวลาผ่านมรสุมมาเยอะเลยนะครับตอนนี้ นี่ ขออนุญาตหมุนตัวโชว์นะครับตอนนี้ นี่หน่อก็กำลัง เด็ดไปชำได้เลยนะครับผมก็เด็ดไปชำเยอะแล้วเนาะ หน่อนี่ผมชำรากแล้วก็มีมีรากแล้วก็มีนะครับแบ่งขายก็มีเนาะหน่อพวกเนี้ย นี่นะครับหน่อพวกเนี้ย หน่อพวกนี้เพื่อนๆหลายคนสงสัย หน่อเขาไม่เป็นคิดเนี่ย โตไปเขาจะเป็นคิดไหมนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าต้องเอาไปลุ้นนะครับ ต้องเอาไปลุ้น ของผมก็ชำมาเยอะเนาะก็ยังไม่ค่อยมี บอกต้องบอกว่ายังไม่มีเลยดีกว่านะครับยังไม่มีต้นไหนที่ออกเป็นคิดเลยนะครับหลังจากที่เราชำไปเนาะ ยังไม่มีต้นไหนออกเป็นคิดเลยนอกจากว่าเราจะหั่น หั่นชิ้นพวกนี้ไปกราฟนะครับถึงจะได้ต้นแบบคิดเพิ่มนะครับ ก็คือ ต้องเอาไปลุ้นนะครับผมก็ยังลุ้นไม่ได้เหมือนกันนะครับท่านใดสนใจลุ้นหรือเปล่า นะครับนี่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับต้นนี้ White Pink คิดเหมือนกันนะครับนี่ ชิ้นยังเล็กๆอยู่อันนี้คือชิ้นที่เราหั่นจากต้นใหญ่มาเนาะแล้วก็เอามากราฟนะครับมากราฟ ก็จะกลายเป็นแบบนี้เนาะอันนี้เราหั่นมาอีกทีนึงนะครับหั่นมาอีกทีนึง นี่ หั่นมากราฟนะครับถึงจะได้เป็นคิดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นนึงดีกว่านี่ต้นนี้ก็กลายเป็นคิดเหมือนกันนะครับนี่หน่อสวยๆเลยเด็ดไปชำได้สบายๆเดี๋ยวผมต้องมาเด็ดไปชำสักหน่อย นี่นะครับ กำลังออกหน่อดกๆเลยนะครับดกๆ ตอนนี้ก็ เด็ดหน่อไปชำก็ได้หรือจะหั่นก็ได้เนี่ยตอนนี้ยัง ยังไม่แก่เท่าไหร่เนาะยังใช้ได้อยู่นะครับ ของผมก็จะมีเหลือประมาณแค่สามต้นเนาะปกติจะมีต้นใหญ่กว่านี้ด้วยนะครับ จะมีต้นใหญ่กว่านี้แต่ว่าเขาเน่าตายไปแล้วนะครับ หัวประมาณแบบใหญ่เลยนะครับ จะบอกจะบอกไงดีเนี่ยประมาณอย่างเงี้ย แล้วเขาก็กลับดาวย่อยสลายไปเองนะครับอยู่ๆเขาก็เน่าตาย ยังงงๆอยู่ทำไมถึงตายก็ไม่รู้นะ นี่ สวยเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปไว้ก่อนแชะนี่ น่ารักนะครับ มีหน่อเขียวๆแบบนี้ข้างล่างนะครับผมเด็ดทิ้ง เนี่ยอย่างอย่างเงี้ยไม่ด่างผมก็ไม่เอาไปชำนะครับ นี่เด็ดทิ้งเลย โอเควันนี้ก็พามาชม White Pink ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ พวกหน่อที่ชำรากมีรากแล้วผมก็มีแบ่งขายด้วยนะครับประมาณ ร้อยกว่าบาทสองร้อยเนาะแต่ว่าผมว่าเขาก็ อาจจะไม่เป็นคิดนะครับอาจจะไม่เป็นคิดแต่อาจจะเอาไปเลี้ยงสวยงามเนี่ย เลี้ยงมาเป็นขาวชมพูสีสวยอะไรเงี้ยนะแบบเราไม่ได้ซีเรียสด้วยเรื่องลุ้นคิดนี่สบายใจได้เลยนะครับแต่ท่านใดที่แบบว่า เลี้ยงเพื่อลุ้นคิด อย่างนี้อาจจะ ทำให้ไม่สบายใจเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคิดยากหน่อยนะครับ ต้องหาซื้อแบบหั่นเลยแบบหั่น เอาไปหั่นอย่างผมเนี่ยอย่างอย่างต้นโน้นนะครับ ต้นโน้นที่ผมหั่นไว้นะครับ เดี๋ยวต้องซื้อแบบนี้เลยแบบนี้แต่ก่อนผมก็ขายไปอยู่ประมาณสองสามพันนะครับตอนนี้หมดต่อสามเหลี่ยมก็หมดยังไม่ได้หั่นกราฟเลย เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวทำเพิ่มเดี๋ยว ทำจำนวนมาแบ่งนะครับเดี๋ยวทำจำนวนมาแบ่งมามาแบ่งขายนะครับ นะ สองถึงสามพันนะครับกราฟหนึ่งเนาะเพราะว่าเขาทำยากเนาะ White Pink นะครับ ก็คือมีแค่สวนผมต้นที่เดียวนะตอนเนี้ย แต่ก็มีแบ่งขายไปแล้วแบ่งขายให้สวนพี่ๆเพื่อนๆที่รู้จักกันนะครับ ก็อาจจะมีเขากำลังทำจำนวนกันหรืออาจจะ อะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวอาจจะซื้อจากที่อื่นก็ได้เนาะ ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าของผมทำได้เดี๋ยวผมก็เอามาแบ่งนะครับตอนนี้ก็ ต้องผลิตกันก่อน เดี๋ยววันนี้ก็พามาชมเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ท่านใดสนใจซื้อสินค้านะครับ จากทางสวน เอ็ม เอ็ม นะครับ มี ร้านค้าแล้วนะครับ ที่ Shopee ลาซาด้า นะครับ สั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีโค้ดส่วนลดด้วยเนาะ ถ้าซื้อในเฟซนี่จะ ขอลดราคาแล้วก็เกรงใจนะครับ แต่ถ้าซื้อทางแอปพวกนี้นะครับ Shopee ลาซาด้า เราหาโค้ดส่วนลดกดใช้ได้เลย ของผมมีโค้ดส่วนลดให้เยอะแยะเลยนะครับ ไม่ต้องมาพูดคุยต่อราคากับพ่อค้า เราก็เกรงใจนะบางทีขอลดนะครับ แต่ถ้าซื้อทางแอป Shopee ลาซาด้า นี่กดใช้โค้ดส่วนลดได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ